นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเลี้ยวไปตรงนั้นเห็นพี่ทวีเนี่ยแอบกระซิบก่อนเข้ารายการนะบอกว่าขอเขย่าเรื่องของวัคซีนอีกทีเถอะนะครับเรื่องของโควิดเรื่องของวัคซีนเรื่องของไอ้
อ่า อืม
มาตรการเยียวยาเนี่ยมันไม่ปังเอาซะเลยนะอย่างกรณีที่ผมลองเช็คดูเนี่ยว่า คนละครึ่งน่ะ ที่คาดหวังว่าจะมีคนให้โควต้าไว้31ล้านสิทธิ์เนี่ยแต่จนถึง5 โมงเย็นลองเช็คดูเนี่ย มันเข้าไปใช้กันแค่28กว่าล้านสิทธิ์เท่านั้นเองยังคงเหลือนะก็ถือว่าไม่ตึงตังเท่าไหร่ทั้งที่ผ่านไปแล้ว12วันนะปกติเนี่ยมันควรจะหมดไปนานแล้ว แล้วก็ อีกโครงการหนึ่งก็คือยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ย4ล้านสิทธิ์เปิดให้ลงทะเบียนกันไปเมื่อประมาณวันที่21จนถึงวันนี้ยังคงเหลืออื้อซ่าเลยไอ้4ล้านสิทธิ์เนี่ยใช้ไปแค่ไม่กี่หมื่นสิทธิ์เองนะ วงเงิน2ก้อนเนี้ยมันปาเข้าไปแสนกว่าล้านเนี่ยจะเกลี่ยกันยังไงจะโยกกันไปยังไงและตรงนี้มันสะท้อนอะไรออกมาบ้างนะครับแล้วกรณีเรื่องของโควิดอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยผมเท่าที่ ผมว่าคุณสุปันก็คงได้ฟังว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ล็อกดาวน์กรุงเทพแต่ว่าจะซีลแคมป์คนงานกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงอีก4จังหวัดทางภาคใต้เบ็ดเสร็จ11จังหวัดที่ซีลแคมป์คนงานนะแต่ว่าแทนที่จะให้มีผลบังคับใช้ทันทีบอกว่านู่นรอเว้นวรรคเสาร์อาทิตย์ให้คนงานมุดไปไหนต่อไหนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
<laughs> ไปมีผลวันที่ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณสุปันคุณทวีจะมีอะไรที่จะเพิ่มเติมก่อนที่เราจะไปโฟกัสเรื่องรัฐธรรมนูญไปโฟกัสเรื่องม็อบอะครับ
ผมคิดว่า เพื่อให้เข้ากระแสนะครับ
ฮะ
คือเมื่อสักครู่ที่มี รัฐบาลประกาศก็โดยหลักผมเห็นด้วยนะที่ปิดแคมป์เพราะว่าโดย สถิติตัวเลขของคนป่วยมันมาจากแคมป์คนงาน
อืม
นะฮะ
ครับ
งั้น ถ้าเราไปปิดล็อกดาวน์ทั้งประเทศตามที่หมอบางท่านเสนอเนี่ย ผมคิดว่ามันก็จะเหมือนกับเหมือนครั้งแรกคนจะแตก
ครับ อืมอืม
นะคนจะหนีกลับแล้วก็แทนที่จะดีจะเอาเชื้อไปปล่อยต่างจังหวัดอีก
ครับ
นะแล้วคราวนี้เชื้อแรงด้วย
อืม
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า จุดเกิดตรงไหนก็ไปปิดตรงนั้นแต่ขอทำให้จริงเพราะว่าที่ผ่านมามันมีข่าวคราวตลอดว่า
อืม
แคมป์คนงานเนี่ยปล่อยให้คนงานเนี่ยออก กลับบ้านได้
อืมอืม
ซึ่งอาจจะโอเค อาจจะ ดูแลไม่ไหวหรือไม่อยากดูแลอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะก็ปล่อยให้กลับบ้านอันนี้เป็นปัญหา
อืม
ผมว่าการที่ซีลเป็นจุดๆเนี่ยถูกต้องแต่เพียงแต่ว่า อย่างที่คุณศักดิ์ชัยบอกอะ
อือฮึ
ทำไมต้องรอวันจันทร์
อืมคุณสุปันมักจะพูดแบบประชดประชันว่าต้องมีการหยุดเสาร์อาทิตย์ในขณะที่เราทำสงครามกับโควิดแต่รัฐบาลทำงานแบบหยุดเสาร์อาทิตย์
แล้วประเด็น คือการหยุดวันจันทร์เนี่ยแล้วยังสื่อสารไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นปัญหา2วันนี้คนอาจจะหนีละ
ครับอืม
เหมือนกับครั้ง
สงกรานต์ใช่ไหม
ก่อนนั้น สงกรานต์นะฮะที่ผมเคยทราบมาว่า
อืม
มันมีข่าวที่ไม่ถูกต้องไปให้คนงานเกิดความสับสนอย่างเช่น
อืม
เรื่องของมีคนบอกว่า ต้องจะมาเก็บค่ารักษานะครับ คนบอกว่า จะมีการปิด ล็อก ยาวอะไรต่างๆพวกนี้แต่คือข่าวที่ไม่ถูกต้องเนี่ยทำให้คนแตกตื่นนะฮะแล้วชาวต่างชาติเวลาเขาแตกตื่นเขาไม่รู้จะไปไหนเขาต้องไปหาเพื่อนเขาอีกแคมป์อื่นนะฮะ
เออ ครับ
คนอีสานก็เวลาแตกตื่นก็จะต้องกลับบ้านคนไทยกลับบ้านไอ้ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหนึ่ง
อืม
คืนนี้ต้องสื่อสารให้ดี
ครับ
ว่ารัฐจะเยียวยายังไง
อือฮึ
อยู่ให้เขาเข้าใจ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวคนไปบิดพลิ้วประเด็นนะฮะ
อืม
ความแตกตื่นพวกนี้หนีกันกลับพวกต่างชาติจะหนีกันไปอยู่ใกล้จังหวัดใกล้เคียง
อืม
เหมือนกับตอนสมุทรสาครเนี่ยหนีไปอยู่สมุทรปราการ
ครับ
นะฮะตอนสมุทรสาครที่คนต่างชาติก็หนีไปหาเพื่อนสมุทรปราการ คือเขาไม่รู้ข้อมูลโดยเพราะชาวต่างชาตินี่สำคัญนะ
ครับ อืมอืม
ผมคิดว่า รัฐบาลลงทุนสักหน่อยเอาคนที่รู้ภาษาพม่ามาสื่อสาร
ครับอะฮะ
นะรู้ภาษาเขมรมาสื่อสาร
เออ
เราพูดภาษาไทยเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
ปัญหาระลอกแรกปัญหาที่แตกตื่นกันเนี่ยเพราะว่า
อือฮึ
เขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเขาแตกตื่นกลับบ้านกลับชายแดนกลับอะไรต่างๆพวกนี้
อืมครับ
นะครับอันนี้หนึ่งนะแล้วเรื่องเยียวยาเห็นด้วยนะครับแต่ผมคิดว่า รัฐเนี่ย
อือฮึ
ควรจะเรียก ผู้ประกอบการเจ้าของแคมป์จริงไม่มีไม่เกิน25หรือ15บริษัทนี่แหละ
ครับอือฮึ
ครับบริษัทหนึ่ง ของรองนายกไปก็ครึ่งหนึ่งของแคมป์ในกรุงเทพแล้วใช่ไหม
เออ อะฮะ
สะกิดหน่อยสิครับ
เออ
สะกิดหน่อยมาคุยกับดูแลหน่อย
เขาบอกว่ากูไม่เกี่ยวกูลาออกหมดแล้วกูไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งกับกู
แล้วใครถือหุ้นใหญ่ครับ
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้ว รัฐ ควรจะเยียวยาสัก 70% อีก 30% ต้องให้เอกชนเขารับผิดชอบบ้าง
ฮะ
เพราะว่ามันอยู่ในความดูแล
ครับ
นะ และอีกอย่างเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าของโครงการเนี่ย
อืม
ไม่เอาใจใส่เรื่องสุขอนามัย
อืม ครับ
ความเป็นอยู่นะ
อืม
ผมคิดว่าเนี่ยต้องความจริงแล้วเนี่ย มันเงินไม่เยอะหรอก
ฮะ
แต่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ย
เออ
เอกชนต้องรับผิดชอบ
ครับอืม
ลำพังรัฐบาลเนี่ยเงินนิดเดียวนะฮะ
ครับอืม
ถ้าเทียบกับการ เสียความเสียหายจากกรณีล็อกดาวน์กรุงเทพเนี่ยอันนี้ดีกว่าความเสียหายน้อยกว่าถึงแม้จะมีคนข้างนอกป่วยก็อันนี้ยังพอดูแลได้
อา ครับ เออ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะส่วนใหญ่อยู่ในแคมป์อันที่สองที่อยากเสนอคือว่า
อืม
ควรจะเข้าไปลุยตรวจแล้วก็เอาคนอยู่ข้างนอกจัดไว้อีกแคมป์หนึ่ง
อือฮึ
ให้มีแคมป์แบบแคมป์ที่ไม่มีผู้ป่วยกับแคมป์ผู้ป่วย
อืม
นะฮะไม่ใช่ให้อยู่รวมกัน
ครับ อะฮะ
นะหมายถึงว่าบริษัทเดียวอย่างสมมติว่าบริษัท กเนี่ย
ครับ
มีแคมป์อยู่ใกล้กันเนี่ยนะเอาสองแคมป์เนี่ยแคมป์นึงเป็นแคมป์ผู้ป่วยอีกแคมป์คือแคมป์คนปกติ
อะฮะ อา
เพื่อจะรักษาแล้วก็ลุยฉีดวัคซีนไปกับคนที่ปกติ
ครับ อืม ครับ
นะฮะลุยฉีดวัคซีนไปเลยไม่ต้องไปกลัวเสียงงบประมาณอะไรเล็กน้อยมากอันนี้อันหนึ่งที่คิดว่านั่น
อืม อืม
อันที่สามผมคิดว่าน่าจะเอานักศึกษาแพทย์ที่ อยู่ระหว่างฝึกงานเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลไปพักแบ่งภาระนะอาจจะเข้าไปตรวจไปประจำไปคอยให้การรักษา
อะฮะ อืมอืม
ในขณะเดียวกันอาจจะใช้ทหารในการที่เข้าไปคอยคุ้มกันดูแล
อืม
คนที่หนีออกต่างๆพวกนี้ผมว่าอย่างเนี้ยแค่เนี้ย
ครับ ครับ
ดีกว่าล็อกดาวน์กรุงเทพเยอะมากครับ
เออ ครับอะฮะ
นะ คุณปันมีอะไรจะเสริมก็เนี่ยอยากฟัง
เออ